อันนี้ ที่เก็บไว้ในตู้น่ะโฉนดอะไรก็ได้มาครบหมดทุกอันแล้วพี่น้อง ได้ครบทุกอันแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มันจะประมาณ5-6 ผืนโฉนดที่ดินโฉนดว่า5-6 ผืนที่เป็นของผมอันนี้ซื้อด้วยเงินน้ำพักแรงตัวเอง ไม่ใช่เงินส่วนกลางไม่ใช่เงินอะไรเป็นเงินน้ำพักแรงตัวเองตัวเนี้ย เงินขายของนะแหกปากขายของทุกๆวันนะ อันนี้ ที่เก็บไว้ในตู้น่ะโฉนดอะไรก็ได้มาครบหมดทุกอันแล้วพี่น้อง ได้ครบทุกอันแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มันจะประมาณ5-6 ผืนโฉนดที่ดินโฉนดว่า5-6 ผืนที่เป็นของผมอันนี้ซื้อด้วยเงินน้ำพักแรงตัวเอง ไม่ใช่เงินส่วนกลางไม่ใช่เงินอะไรเป็นเงินน้ำพักแรงตัวเองตัวเนี้ย เงินขายของนะแหกปากขายของทุกๆวันนะ อันนี้ ที่เก็บไว้ในตู้น่ะโฉนดอะไรก็ได้มาครบหมดทุกอันแล้วพี่น้อง ได้ครบทุกอันแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มันจะประมาณ5-6 ผืนโฉนดที่ดินโฉนดว่า5-6 ผืนที่เป็นของผมอันนี้ซื้อด้วยเงินน้ำพักแรงตัวเอง ไม่ใช่เงินส่วนกลางไม่ใช่เงินอะไรเป็นเงินน้ำพักแรงตัวเองตัวเนี้ย เงินขายของนะแหกปากขายของทุกๆวันนะ